สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่คือรายการ Better Being by BIM นะครับ รายการของเราก็อยากจะบอกกับท่านทั้งหลายว่าเราทำรายการนี้ขึ้นมาเนี่ยด้วยความรักและห่วงใย อยากให้พี่น้องคนไทยทั้งหลายนั้นเนี่ยอยู่ในสภาพของคนที่สุขภาพดี เพราะคำว่า being คือเป็นอยู่คือ แล้ว better คือดีกว่า ก็แปลว่าชีวิตที่เป็นที่อยู่ในตอนนี้มันต้องดีกว่านี้นะฮะ
ครับ
และบังเอิญมันเป็นโชคดีของคนไทยที่มีนักวิทยาศาสตร์กลุ่มหนึ่งด้วยใจที่ปรารถนาดีแล้วก็ต้องการจะทำสิ่งที่เป็นกุศล เขาก็ได้ใช้ความรู้ความสามารถของเขาสร้างคณะ วิจัยขึ้นมาที่เรียกว่า Operation บิม เขาก็นำเอาพืชผักผลไม้ไทย มังคุด ส้มแขก บัวบกฝรั่งงาดำนะฮะ
บัวบก
แล้วก็ในที่สุดแล้วเนี่ยสกัดเอาสิ่งที่ไม่ดีไม่งามออกไป เหลือแต่สิ่งที่เป็นสุดยอดของสิ่งเหล่านั้นผนึกเข้าด้วยกันแล้วก็เสริมกำลังซึ่งกันและกัน fortify นะฮะ
อืม
ก็ได้ผลิตภัณฑ์ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีคุณสมบัติในการที่จะก่อให้เกิด balance นะครับ immunity ก็คือเรื่องของการที่จะมีภูมิคุ้มกันในร่างกายที่สมดุล ไม่มากไปไม่น้อยไปไม่ขยันไปไม่ขี้เกียจไปพอเหมาะพอเจาะในการที่จะทำให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดี
คือพูดง่ายๆการสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลนะครับจะเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพเพราะว่าบุคคลหรือว่าคนทุกๆคนนั้นมีความแตกต่างที่ไม่เหมือนกัน
ฮะ ฮะ
เช่นบางคนอาจจะมีโรคนี้บางคนอาจจะมีอาการที่ซึ่งแต่ละคนอาจจะไม่ได้มีความรุนแรงเท่าเทียมกันหรือว่าอะไรก็ตามนี่ก็คือการสร้างเกราะป้องกันที่ง่ายที่สุด
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยวิธีการใช้ชีวิตของคนเราเนี่ยก็สามารถทำให้เกิดภูมิคุ้มกันที่สมดุลได้
ครับ
เช่นการกินอาหารการออกกำลังกายการไม่ไปอยู่ในที่ที่ไม่เหมาะไม่ควร
อืม ครับ
นะฮะ
พักผ่อนให้เพียงพอ
ใช่แต่อย่างไรก็ตามเคมีร่างกายของคนเราไม่เหมือนกัน
นะ ครับ
ทำแล้วพยายามแล้วแต่มันก็ไม่ได้อย่างใจก็เลยจำเป็นต้องใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเข้าช่วยนะฮะ
อืม
และผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มาจาก Operation บิม นั้นเนี่ยมีคนได้ใช้มีคนได้ทดลองกันมาแล้วนะฮะวันนี้เราก็จึงอยากนำเอามาให้ดูกัน
ครับ
สำหรับวันนี้นะครับโรคภัยไข้เจ็บที่เราจะคุยกันนั้นเนี่ยเป็นโรคข้อเข่า
ข้อเข่ามีทั้งข้อเสื่อมข้ออักเสบข้ออักเสบรูมาตอยด์โอสารพัดเลย
ซึ่งคนที่อายุเยอะมักจะเผชิญกับโรคนี้
ครับ อืม
นะฮะอาการก็คืออย่างเช่นอาจจะปวดบวมที่ข้อเข่า
ครับ
อาจจะเริ่มนั่งยองๆไม่ได้
อ่า
อาจจะเริ่มขึ้นบันไดลำบากนะฮะ
อืมไม่มีแรง
และที่สำคัญลุกนั่งยืนมี sound effect
<laughs> กรอบกรอบแกรบแกรบกรอบกรอบแกรบแกรบ
นั่นก็กระแกรกจากที่เกิดขึ้นธรรมชาตินะคะแต่
ครับ
sound effect จากการผลิตก็มี
อ๋อ อืมดูเหมือนมีอารมณ์นะ <laughs> แต่อารมณ์เหนื่อยนะ
แต่จริงๆเดี๋ยวนี้พี่เป็นอย่างนั้นแล้ว
เออ
พี่ขึ้นบันไดพี่ก็จะมีเสียง
ครับ
พี่นั่งนานๆพี่ลุกขึ้นพี่ก็จะมีเสียงนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านนั่งแบนลงไปกับพื้นเนี่ยนะคะ
อืม โอ้โห
ถ้าไม่มีใครมาลากมาจูงนะคะ
ขึ้นไม่ได้
ไม่ได้ แล้วเดี๋ยวนี้ขนาดดูทีวีแล้วนอนดูที่โซฟานะคะ
อืม ครับ
พอจะขึ้นเนี่ยนะคะขึ้นไม่ได้นะคะ
ต้องมีซาว
ต้องมีไม้สาวอย่างเดียวไม่พอต้องมีคนมาโค้งอยู่ข้างหน้าแล้วเอาเกาะอย่างเงี้ยนะคะ
อ่า <laughs>
เกาะที่คอเขาอย่างเงี้ยนะคะ
มีมีแรงฉุดขึ้นมา
แล้วก็ต้องฉุดขึ้นมาแต่ฉุดนี่ต้องมี sound effect ด้วยนะ
เออ
เอออย่างนี้เป็นต้นนะ
เออ คือมันเป็นมันเป็นพฤติกรรมที่เกิดขึ้นในในคนสูงวัย
เขาเรียกว่าเป็นความแก่ทางชีวภาพ
อาจจะทั้ง เพราะมันเป็นความเสื่อมที่มันเกิดขึ้น <laughs> คือสังขารมันไม่เที่ยง
ซึ่งถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันทำลายคุณภาพชีวิตพอสมควรเลยทีเดียวนะคะดังนั้นเนี่ยเพื่อที่จะทำให้เราได้คุณภาพชีวิตกลับคืนมา
ครับ อืม ครับ
ทำให้เรามี better being
อ่าฮะชีวิตที่ดีกว่า
นะมีความเป็นอยู่คือที่ดีกว่าเนี่ยนะครับเราก็จะต้องดูแลตัวเราเองด้วยการใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเราไปดูนะครับว่าประจักษ์พยานคนนี้เนี่ย
อืม ครับ
ประสบการณ์เขาเป็นเช่นไรและหลังจากที่เขาได้ใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของ Operation บิม แล้วเนี่ยเขาได้เป็นเขาได้เปลี่ยนแปลงให้กลายเป็น better being ได้อย่างไรไปดูกันเลยครับ
ปัญหาของขั้นแรกก็คือหัวเข่า
ครับ
เริ่มมีอาการเดินไปไหนก็ ยกขาก็แกลบ
ครับ
แกลบนะฮะหนักขึ้นหนักขึ้นผมก็ไปโรงพยาบาลตัดสินใจไป ที่โรงพยาบาล เช็ค
ครับ
จะผ่าละ ผมผมก็ตัดสินใจเอาแล้ว
ครับ
ตัดสินใจแล้วเอา
เอานี่คือ
ตัดผ่าตัดเนี่ย แล้วอยู่มาวันหนึ่งเหมือนนิทาน
ครับ
อาจารย์สุทิงบอก เฮียอย่าเพิ่งไปเลย โรงพยาบาลไม่หนีไปไหน ผมมาเมื่อวันที่สิบหกเดือนที่แล้ว ผมซื้อไปเลย
อื
กลับบ้าน
ม
ใครอยากหายแบบผมนะสี่สี่สี่ไม่ใช่หวยนะ
สี่สี่สี่
ไม่ใช่ใบหวย
มื้อละ
ฮะสี่สี่สี่สามมื้อ
สามมื้อ
แล้วเวลาผมนั่งนั่งอย่างนี้นะจะจะจะไขว่ห้างคุณลองไขว่ไขว่ห้างดิคุณยกขาไขว่ห้างดิ
ครับ อ่าฮะ
ใช่แต่ผมแต่ก่อนนี้มันอย่างนี้
ครับโทษนะครับ <laughs>
มันอย่างนี้
เอ้ยคุณพี่ผมผมเห็นท่าคุณพี่สุรพลนี่เหมือนพระเอกหนังเรื่องอวตารเลยนะฮะ
แล้วอยู่นี้ผมสบายไหม ผมสบาย
โอ้
แล้วก่อนนี้ท่านด็อกเตอร์ครับ ต้องอย่างนี้
ครับครับ
อย่างนี้ผมสบายครับด็อกเตอร์ผมขอบคุณด็อกเตอร์นะ
การเรื่องข้อเข่ามันเป็นมายังไงครับ
มันเจ็บแล้วก็บวมอะค่ะหมอบอกว่าอายุมากมันข้อเข่าไม่มี เลยหมอก็ให้ยา
ข้อเข่าเสื่อม
ค่ะข้อเข่าเสื่อม
ครับ หมอให้ยา
แล้ว แล้วก็ยาหมอให้ยา
แล้วดีขึ้นไหมฮะ
ก็ก็ดีบ้างไม่ดีบ้าง
ดีบ้างไม่ดีบ้าง
แล้วก็เลยวันที่เก้าตุลาคมปีปลายปี ห้าสองห้าสามอ่ะ
อ่าฮะปลายปีที่แล้ว
ปิดปิดภาคเรียนเลยก็ลูกบอกได้ขึ้นมาอยู่เพื่อนหลานที่ที่คลองสี่ลำลูกกาเลยค่ะ
คลองสี่ครับอืม
อ่าแล้วก็ลูกสาวบอกว่าแม่ อ่าหนูอ่ะเปิดดูโทรทัศน์ว่าสุกแล้วสวยอ่ะแม่ไปดูสิเกี่ยวกับข้อเข่า
อ๋อ อ๋อฮะ
เออเกี่ยวกับข้อเข่าแม่ไปดูสิซื้อกระปุกหนึ่ง
แล้ว เสร็จแล้วกลับบ้าน
ติดกลับบ้านตอนเย็นเสร็จแล้วกลับไปทานสองเม็ด
ครับ
ทานไปเจ็ดวัน
อืม
บอกลูกสาว
ทานยังไง ก่อนนอนสองเม็ด
ก่อนก่อนนอนสองเช้าก่อนอาหารสอง
ก่อนอาหารสองเม็ดอ่าฮะ
ค่ะ ทานไปได้เจ็ดวัน
ครับ
บอกลูกสาวคนที่นั่ง
ไหนฮะลูกสาว
โอ้แม่หายแล้วขึ้นบันไดได้แล้ว
ลูกสาวอ๋อ ลูกสาวสวยนะฮะเออ
อ่าขึ้นบันไดได้แล้วลูกก็โตกลับไปหาพ่อก็บอกว่าเออ เจอยาวิเศษแล้ว
เดี๋ยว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 ก่อนหน้านั้นคุณยายขึ้นบันไดขึ้นชั้นสองไม่ได้
ขึ้นไม่ได้
อยู่แต่ชั้นล่าง
นั่งยองเออนั่งยองยองก็ไม่ได้
เดินได้ไหมฮะ
ไปวัดนั่งเก้าอี้ นั่งไม่ได้
นั่งนั่งนั่งพับเพียบไม่ได้ นั่งนั่งกับพื้นไม่ได้
ไม่ไม่ได้ ค่ะเดี๋ยวนี้นั่งคุกเข่ากราบพระ บอกเล่นกับหลานบอกว่ายายเตะบอลได้แล้วนะลูกนะ
น่ะเห็นไหม ผมบอกแล้วว่าเล่นบอลมาก่อนดูทรงแล้วมีมีแววนะเนี่ย
<laughs>
ก็คือตอนนั้นเนี่ยทำอะไรไม่ได้ก่อนหน้านั้นทำอะไรไม่ได้
ไม่ได้เดินสะดุดนิดมันก็ล้มไปนั่งปั๊บเพียบเงี้ย
อืมเจ็ดสิบสามเดินไม่เดินไม่คล่องมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่พอจำได้ไหมฮะ
ประมาณไม่ไม่ถึงปีหรอกลูก
ประมาณปีเนี่ยฮะเจ็ดสิบกว่าก็ก็เริ่มต้นๆก็เริ่มไม่คล่องละนะฮะแต่คราวนี้คือพอรับประทานบิมเข้าไป
อ่า ค่ะค่ะ เตะบอลได้แล้ว
อืมขออนุญาตรบกวนคุณยายลุกขยับให้ผมดูได้ไหมฮะ เออใจเย็นๆฮะใจเย็นๆฮะเดี๋ยวล้มไปเดี๋ยวผมรับผิดชอบไม่ไหวนะฮะ
จะเต้นรำ เดี๋ยวจะท้าเต้นรำ
โอ้ใจเย็นๆได้ไหม
เลยนะนะนั่งเนี่ยไม่ไม่มีอะไรเลยลูกเหมือนกับความรู้สึกของยายว่ายายไม่เคยเป็นเลย
ไม่เจ็บไม่ปวดไม่
ความรู้สึก ไม่ปวดเลย
เลยฮะยกขออนุญาตผมผมประคองให้ยกขาไหวไหมฮะ นี่
นี่
ภาษาชาวบ้านเรียกกวนตีนนะฮะ ผมพูดไม่ผิดนะฮะ คุณยายกวนตีนให้ดูนะครับ ว่าทำได้นะฮะขอบคุณครับ ดีนะฮะคุณยายไม่ทำใส่หน้าผมเนี่ย
ผู้ที่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมและอักเสบนะครับ ก็เกิดขึ้นจากการที่เม็ดเลือดขาวเนี่ยหลั่งสารสามตัวมากเกินไป คือ ที เอ็น เอฟ อัลฟา อินเทอร์ลูคินหก และ อินเทอร์ลูคินสิบเจ็ด นะครับ มันก็ทำให้เกิดอาการอักเสบตามข้อต่างๆ ผู้ที่ใช้แคปซูลของเรา เช้าสองแคปซูลก่อนนอนสองแคปซูลสูตรสีชมพูนี่นะครับ ก็จะพบว่าจะมีการหลั่งสารสามตัวนี้ลดลงอย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นอาการอักเสบจึงลดลงอย่างรวดเร็วนะ นอกจากนี้ครับ สิ่งที่เราใส่เข้าไปในแคปซูลเนี่ย เป็นพืชห้าชนิดคือมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกนะครับเมื่อเราสกัดสารเหล่านี้ออกมาแล้วสารสกัดเหล่านี้มีคุณสมบัติในการสร้างมวลกระดูกอ่อนนะฮะ ซึ่งสามารถอยู่ในระหว่างชั้นของกระดูกที่มันเสียดสีกัน เพราะอาการเสียดสีกันมันก็ถูก ยับยั้งโดยกระดูกอ่อนซึ่งเปรียบเสมือนฟองน้ำ อยู่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอาการปวดเหล่านั้นจึงหายไป
เห็นไหมครับ ว่าเมื่อคนเราเนี่ยตัดสินใจดูแลตัวเองไม่ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บอะไรก็ตามนะครับเราสามารถบรรเทาเบาบางโรคภัยไข้เจ็บเหล่านั้นได้แล้วชีวิตที่ไร้คุณภาพชีวิตที่เหมือนกับต้องเสียอะไรไปเยอะแยะเนี่ยมันจะกลับคืนมากลายเป็นชีวิตที่มีคุณภาพแล้วสิ่งที่เคยเสียก็ไม่ต้องเสียอีกต่อไป
เพราะฉะนั้นเรื่องของวัยเรื่องของอาการบาดเจ็บหรือแม้กระทั่งโรคที่มันเรื้อรังมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเนี่ยครับสามารถที่จะทำให้คุณภาพชีวิตของเราเหมือนคนปกติทั่วไปได้
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปท้อนะครับอย่าเพิ่งไปท้อ
และจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องอย่างนี้เนี่ยพูดกันไปเนี่ยมันก็เชื่อยากแต่ถ้าเกิดอยากจะฟังคำอธิบายซึ่งเป็นคำอธิบายเชิงวิทยาศาสตร์
อืม
มีหลักมีเกณฑ์นะครับมีสิ่งพิสูจน์ต่างๆเนี่ยเรามีการบรรยายใช่ไหม
ใช่นะครับ
ก็คือที่ตึก อาร์เอส
อาร์เอส Tower นะครับที่อยู่ถนนรัชดาภิเษกนะครับ
วันอาทิตย์ตอนบ่ายๆ
วันอาทิตย์ขึ้นมาเลยชั้นแปดนะครับหรือว่าถ้าไม่แน่ใจโทรศัพท์สอบถามมาก่อนดีกว่า
ไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยท่านอาจจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราพูดอะไรเนี่ยเวอร์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับลองสิครับถามรายละเอียดมา
อืมอืม
ศูนย์ สอง หก สี่ หก สี่ แปด ศูนย์ ศูนย์ นะฮะแล้วก็ท่านจะได้ข้อมูลตรงนี้บอกตามตรงนะครับตั้งแต่เริ่มเข้ามาคุยในเรื่องนี้เนี่ยจะได้เจอผู้คนจำนวนมากมาย
ครับ
ที่ได้ใช้ ผลิตภัณฑ์จาก Operation บิม เนี่ย มากล่าวขอบคุณขอบใจ นะว่าชีวิตเขาดีขึ้นจริงๆ
หรือบางคนที่มีอาการคล้ายคลึงกันนะครับก็จะมาเจอกันที่นี่มาพูดคุยอ้าวเธอเป็นอย่างนั้นฉันเป็นอย่างนี้ฉันกินอะไรทำยังไงถึงหาย
อ่า
อ่าก็อย่างน้อยก็เป็นเอ่อเรียกว่าคุณเป็นบุญกับพวกเราด้วย
นั่น ทำให้เกิด better being
ครับ
ทำให้เกิดกลายเป็นชีวิตที่ดีกว่าวันนี้ฝากข้อสังเกตอีกสักสองข้อนะครับ
อืม
คนตาเหลือง อาจจะมีปัญหากับโรคตับ
โอ้ที่เขาเรียกดีซ่าน
หรือ หรือถุงน้ำดีผิดปกติ
ครับ
คนที่มีกลิ่นปากโดยที่เมื่อก่อนไม่เคยมีมาก่อน แสดงว่าอาจจะเป็นโรคหัวใจหรือกระดูกผิดปกติได้ นะ
อ๋อกลิ่นปากนี่เราอาจจะไม่รู้สึกเพราะฉะนั้นต้องสังเกตจากคนใกล้ตัว
อ่าเพราะฉะนั้นถ้าเรามีอาการอย่างนี้ก็แสดงว่าเราเริ่มมีโรคภัยไข้เจ็บเริ่มนะครับไปหาหมอ
อืม
แล้วก็ดูแลก่อนเพราะโรคเนี่ยถ้ามันเป็นขั้นต้นหรือขั้นที่สองยังพอจะดูแลรักษาได้อย่าปล่อยให้ลามเลยไปกว่านั้นมันจะดูแลรักษายากแต่ว่านอกจากการใช้ยารักษาแล้วการใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่จะดูแลภูมิคุ้มกันในร่างกายให้สมดุลนั้นเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับ
ครับ
Better Being นะครับเอาละครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนแล้วครับ
สวัสดีครับ
Operation BIM สร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล มิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร วิจัยและพัฒนาจากสารสกัดมังคุด งาดำ ถั่วเหลือง ฝรั่ง และบัวบก ด้วยวิทยาการภูมิคุ้มกันล่าสุดในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ประสิทธิภาพสูง ปลอดภัย ไร้ผลข้างเคียง วันนี้คุณบิมแล้วหรือยัง